เราสามารถ train ตัว AI ให้จดจำในสิ่งที่กล้องวงจรปิดเห็นได้เกือบทุกอย่างนะครับหนึ่งในตัวหลักของเราก็คือตัว DIA Face Recognition Smart Series นะครับซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้นวัตกรรมจดจำใบหน้านะครับรวมกับระบบที่เรียกว่า RPA หรือ Robot Process Automation นะครับมันไม่ได้เปลี่ยนกล้องวงจรปิดให้สามารถจดจำใบหน้าได้เพียงเท่านั้น แต่มันสามารถแยกแยะได้อีกว่าบุคคลที่เข้ามาเนี่ยเป็นบุคคลภายในหรือบุคคลภายนอก ถ้าเป็นบุคคลภายนอกมีการลงทะเบียนไว้แล้วหรือไม่นะครับพร้อมทั้งยังสามารถทักทายบุคคลที่มีการลงทะเบียนไว้ และแจ้งเตือนบุคคลที่เขาต้องการพบได้แบบอัตโนมัติอีกด้วยครับ รูปแบบการทำงานนั้นง่ายมากครับ เพียงแค่เชื่อมกล้องวงจรปิดที่มีอยู่แล้วกับระบบของเราอะนะครับ หรือว่าจะเป็น complete set จากของเราไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบุคคลภายในยกตัวอย่างเช่น พนักงานของบริษัทมีการลงทะเบียนไว้ โดยที่ฝ่ายบุคคลมีการถ่ายรูปทำบัตรพนักงานนะครับ ซึ่งรูปที่ทำบัตรพนักงานเนี่ยสามารถ ให้ AI สามารถเรียนรู้และจดจำพนักงานได้ วินาทีที่เขาเดินเข้ามาถึง ไม่ต้องยืนรอตอกบัตร ไม่ต้องสแกนลายนิ้วมือ ไม่ต้องรอสแกนหน้าแบบ1ต่อ1แค่เดินผ่านกล้องวงจรปิดไปครับเราสามารถนำพวกเขาเข้างานหรือออกงานเนี่ยได้ในระดับ 10 คนต่อ 1 วินาที ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ท้าทายมาก เป็นช่วงที่บริษัทของเราเพิ่งเริ่มต้น เราเห็นตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่เฮ้ยบริษัทเรามีเทคโนโลยีเราสามารถทำอะไรบางอย่าง เพื่อตอบโจทย์องค์กรในประเทศไทย หรือกลุ่มธุรกิจในประเทศไทยได้ เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขึ้นมา กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการให้ นวัตกรรมของเราที่เป็นนวัตกรรมที่ทำขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยตอบโจทย์ธุรกิจขององค์กรที่อยู่ในประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นกลุ่ม SME ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก สามารถช่วยในเรื่องของการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พอ process ของโรงงาน โรงพยาบาล หรือออฟฟิศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็เกิดประสิทธิผลตามมา สิ่งที่ทางองค์กรต่างๆ จะได้ ก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มผลกำไรนั่นเองครับ เทคโนโลยีมีความจำเป็นมากต่อองค์กรครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาต่อยอดทางธุรกิจ หรือนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในองค์กรเองครับ ถ้าเป็นทางด้านอุตสาหกรรมปัจจุบันเราเข้าสู่ Industrial 5.0 นะครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวตอนนี้แน่นอนว่าเราจะพลาดโอกาสอีกมากมาย ของเราได้รับมาตรฐาน ISO 29110 นะครับ Software Engineering ครับ ก็เป็นการ develop และพัฒนามาภายใต้ระบบควบคุมคุณภาพระดับโลกนะครับ แล้วก็สิ่งที่องค์กรของเราได้ทำขึ้นมาเนี่ยตัว Product เนี่ยมีการทำ Market Test ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถใช้ได้กับธุรกิจในเมืองไทย และสามารถตอบโจทย์ได้ เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เป้าหมายของ Dynamic Intelligence Asia นะครับเราเป็นนักพัฒนานวัตกรรมของประเทศไทย ธุรกิจที่เรามองเนี่ยเราไม่ได้มองเพียงแค่ประเทศไทยนะครับ มาตรฐานที่เรามีหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับรวมไปถึงการ partner ทำผลิตภัณฑ์ร่วมกันกับบริษัทระดับโลกนะครับในจุดมุ่งหมายอันใกล้เราต้องการให้องค์กรในประเทศไทยเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยคนไทยให้มากขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ของเราดีแน่นอนแล้วไม่ได้แพ้ต่างชาติเลยนะครับส่วนเป้าหมายที่ถัดไปจากนี้ 3-5 ปีเราอยากเป็นผู้ส่งออกนวัตกรรมภายใต้นวัตกรรมของประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านให้ใช้นวัตกรรมของเราครับ